ใกล้ช่วงออสการ์แบบนี้นะคะ ก็เป็นเวลาที่ค่ายหนังต่างๆ ค่ะ ทุ่มงบโปรโมทจำนวนมหาศาลให้กับหนังในค่ายของตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากลองคำนวณดูจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาก็อาจจะไม่คุ้มค่านัก ถ้าวัดกันที่เรื่องเงินแค่อย่างเดียวค่ะ
Who's gonna look after you, sweetheart? I mean, come on. I know you don't understand it, but I had nine kids, and I love every one of you.
หลังจากเห็นว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของค่ายหนัง ไม่อาจทำให้การ แสดงในเรื่อง The Fighter เป็นที่สนใจของสื่อมากพอ นักแสดงสาวใหญ่เมลิซาลีโอ จึงออกเงินซื้อพื้นที่โฆษณาด้วยตนเอง แม้จะถูกวิจารณ์ว่าเป็นการเอาเปรียบคู่แข่ง แต่สุดท้ายเธอก็สามารถเรียกคะแนนโหวตจนคว้าออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงได้สำเร็จในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะบนเวทีออสการ์ ผู้คนในฮอลลีวูดยอมจ่ายเงินไม่ต่ำกว่าปีละร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อทำให้หนังของตนอยู่ในความสนใจของผู้ลงคะแนนออสการ์ โดยในช่วงโค้งสุดท้ายของออสการ์เช่นนี้ ค่าโฆษณาบนหน้าปกนิตยสารภาพยนตร์ชั้นนำ อย่าง Hollywood Reporter และ Variety มีราคาสูงถึง สองล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียว อาชีพที่ทำงานหนักที่สุดช่วงก่อนการประกาศผล คือ Oscar Consultants ซึ่งเป็นทีมนักประชาสัมพันธ์ที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับผู้ลงคะแนนออสการ์ และรู้ว่าควรจะโปรโมทหนังเรื่องไหนกับสมาชิกกลุ่มใด โดยพวกเขาได้รับค่าจ้าง สามแสน ถึง เจ็ดแสน บาท ต่อการโปรโมทหนังหนึ่งเรื่อง ซึ่งค่าจ้างจะเพิ่มเป็น สองถึงสาม เท่า หากหนังเรื่องนั้นได้รับการเสนอชื่อหรือคว้ารางวัลในที่สุด แม้ออสการ์จะพยายามควบคุมการลักไก่ด้วยการออกกฎห้ามไม่ให้ค่ายหนัง โทรศัพท์และอีเมลไปขอคะแนนสมาชิกออสการ์ และห้ามไม่ให้หนังที่ได้รับการเสนอชื่อแล้ว จัดการฉายรอบพิเศษที่มีการเลี้ยงอาหารสื่อมวลชน กระนั้นค่ายหนังก็หาทางเอาใจผู้ลงคะแนนด้วยการส่งของขวัญ หนึ่งในผู้ลงคะแนนเปิดใจว่าเคยได้รับตั้งแต่หนังสือ ตำราอาหารจนถึงถุงยางอนามัยมาแล้ว การแข่งขันที่รุนแรงนำไปสู่การสาดโคลนใส่กัน ด้วยการปล่อยข่าวเสียเสียหายหายไปยังหนังคู่แข่ง เช่นครั้งที่ Slumdog Millionaire ถูกปล่อยข่าวการกดค่าตัวนักแสดงเด็กในเรื่อง หนัง Zero Dark Thirty ถูกโจมตีเรื่องการเชิดชูการทรมานนักโทษ ผู้อำนวยการสร้างหนัง The Hurt Locker ถูกออสการ์แบนไม่ให้ร่วมงานแจกรางวัล หลังจากพบว่าเขาส่งอีเมลชักชวนให้ผู้ลงคะแนน สนับสนุนหนังของเขามากกว่าหนังหมื่นล้านอย่างอวตาร อย่างไรก็ดีชัยชนะบนเวทีออสการ์ไม่อาจให้ค่าตอบแทนในรูปของตัวเงินที่คุ้มค่าอย่างที่หลายคนคิด โดยผลวิจัยปี สองพันสิบสาม พบว่าหนังที่คว้าภาพยนตร์ยอดเยี่ยมทำเงินบ็อกซ์ออฟฟิศเพิ่มขึ้นเพียง สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเทียบไม่ได้กับงบประมาณประชาสัมพันธ์ ที่หนังแต่ละเรื่องต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่กระนั้นคุณค่าของการคว้ารางวัลออสการ์อาจจะเห็นได้จากการเพิ่มโอกาสในวงการ และการยืนยันความสำเร็จทางวิชาชีพ ของผู้ชนะของงานแต่ละปี
ผลวิจัยยังพบด้วยนะคะว่านักแสดงหญิงที่คว้าออสการ์ค่ะจะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเป็นนักแสดงชายที่คว้าออสการ์ได้นะคะ ค่าตัวจะเพิ่มขึ้นสูงถึง สี่ ล้านดอลลาร์เลยล่ะค่ะ